นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตรังอุปัชฌายังนามาสามิ ในการ งานประพฤติปฏิบัติ ตาม ตามหลักของ พระพุทธศาสนา นั้นเรา มักจะ กล่าวในในในรูปแบบของ ไตรสิกขา คือการการปฏิบัติ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ โดยแบ่งออกเป็นสามส่วน คือส่วนแรกก็คือส่วนของพฤติกรรม ทางกายทางวาจาส่วนที่สอง เรื่องความรู้สึกนะหรือ จะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า emotion ก็ได้ และส่วนที่สามก็เกี่ยวกับเรื่องปัญญา ทั้งในในแง่ความความเชื่อ มุมมองค่านิยม ความเข้าใจ ในเรื่องของชีวิต แล้วก็เรื่องความความคิด และก็สูงสุดก็เป็นเรื่องการรู้เห็นตามความเป็นจริง ในทาง พระพุทธองค์ทรง สอนว่าการประพฤติปฏิบัติ จะได้ผล ในเมื่อเราเราปฏิบัติทางสามด้าน พร้อมๆกัน เรียกว่าเป็นเป็นระบบการการศึกษาระบบการฝึกอบรม ที่เป็น ลักษณะองค์รวม องค์รวมหมายถึงว่าจะเอาแต่บางส่วนไปปฏิบัติ โดย ที่ว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญเอานี้ก่อนเอานั้นหลัง อันนี้ก็จะไม่ได้ผล บาง บางท่านก็เข้าใจว่าสมาธิเหมือนกับเป็นแก้วสารพัดนึกหรือว่าเป็น เป็นหัวใจของพุทธศาสนา เรื่องนั้นไม่ต้องเอาหรอกเรื่องนี้ไม่ต้องเอา เอาแต่สมาธิอย่างเดียวพอ หรือว่าเอาวิปัสสนาพอและเอาส่วนใดส่วนหนึ่งพอ นั่นจะเป็นการ การปฏิบัติที่จะไม่ได้ จะไม่สมบูรณ์ แล้วผลก็มักจะไม่เป็นที่ต้องการ หรือว่าบางท่านสามารถ ระงับ อารมณ์ต่างๆได้ระงบความฟุ้งซ่าน ได้ โดยพลังจิต กด กดความ รู้สึกนึกคิดต่างๆแล้วจิตใจก็สงบ ชั่วคราว ก็เป็น ความสามารถที่ น่าชมอยู่ในในแง่หนึ่ง แล้วก็เป็นการ ความสามารถในการระงับความทุกข์ความเดือดร้อนที่เป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องทานยาไม่ต้องดื่มเหล้าเป็นต้น นี่ก็เป็นการบริหารจิตใจในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราเอาแต่สมาธิในลักษณะนี้ลักษณะนี้ว่านี่คือพุทธศาสนาและนี่คือขอวัดปฏิบัติ ในระยะยาวนี้มันผลเสียหลายอย่าง ผลเสียอย่างไรก็หนึ่งก็จะกลายเป็น ที่พอใจของจิตใจพอมีความทุกข์ความเดือดร้อนเมื่อไหร่ แทนที่จะทบทวนการกระทำของตัวเองว่าถูกว่าผิดอย่างไรควรจะปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ก็ไม่ ไม่ไม่มีอะไรบังคับให้ต้องใช้ปัญญาเพราะว่ามีที่หลบแล้ว มีสมาธิเป็นที่หลบอารมณ์ นี่ก็สมาธิจึงเป็นเป็นอุปสรรค ต่อความเจริญ ในในมรรคได้ อย่างไรก็ตามเราไม่ควรจะตำหนิสมาธิว่าไม่ควรทำสมาธิเพียงแต่ว่าเราต้องย้ำว่าสมาธิเป็นส่วนหนึ่ง ของการ เจริญในมรรค ทุกส่วนก็สามารถ เอาไปปฏิบัติ โดยแยกส่วนได้ แล้วก็ผลเสียมันก็จะเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆและบางคนก็เอาแต่ทางด้านปัญญาเรื่องความ ความรู้ในในคัมภีร์และก็สามารถ พูดได้คิดได้ แต่ว่าเมื่อเกิดมีเรื่องวิกฤต เกิดขึ้นในชีวิต มีปัญหาครอบครัวมีอะไร ทฤษฎีทั้งหลายเลย เป็นหมันเลยไม่มีเหมือนกับไม่มีเลย เพราะอารมณ์มันครอบงำสติปัญญา ครอบงำทฤษฎี ท่านเราต้องการทฤษฎี ไหมก็ต้องการ ควรจะเรียนรู้ แต่พร้อมกับการเรียนรู้ในทฤษฎีก็ต้องฝึกในการบริหารจิตใจให้สามารถอยู่ในภาวะ ที่จะใช้ทฤษฎีได้ทันการ ถ้าทฤษฎีนี้ ใช้ได้ เฉพาะเวลาที่ไม่มีอะไรมากระทบความรู้สึกไม่มีอะไรกระทบผลประโยชน์ส่วนตัว ใช้ได้เฉพาะเวลาที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ทฤษฎีนั้น ก็ไม่สามารถ จะ ได้ผล ที่ต้องการ การเอาแค่แค่ศีลอย่างเดียว ก็เหมือนกัน มันจะไม่เป็นศีล ในในความหมาย ของพระพุทธศาสนา เพราะจะเป็นศีลธรรม ในทางพุทธศาสนา ต้องทำหน้าที่หลายอย่างคือเป็นการบริหารการแสดงออกทางกายวาจาซึ่งนำไปสู่ บรรยากาศในครอบครัวในที่ชุมชน ที่อบอุ่น ศีล ธรรม เป็นเครื่องรับประกันความไว้วางใจซึ่งกันและกันในชุมชน ความไว้วางใจกันนี่เป็นหลักประกัน ความสันติสุขไม่ว่าของครอบครัวไม่ว่าของสังคมไม่ว่าของเศรษฐกิจ ที่ ดูดูง่ายๆจากปัญหาทางการเงินใน credit crisis ที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว มันถึงจุดหนึ่งที่มันเกิดพังทลายเพราะอะไรเพราะไม่มีใครไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วเพราะมีการหลอกเพราะมีความ โกงกัน ไม่มีใคร เชื่อซึ่งกันและกันได้ธนาคารก็ไม่เชื่อธนาคารกัน ฉะนั้นความไว้วางใจกันเป็นนามธรรมแต่มีผล ต่อชีวิตเราในทุกๆระดับ เงินตราก็เหมือนกันถ้าเราถ้าคนส่วนมากเชื่อในในเงินตรา เงินตราก็มีคุณค่าต้องเกิดความไม่เชื่อ แล้ว มันก็ พังเหมือนกัน นี่ในระดับ ส่วนตัวบุคคลในครอบครัวแล้วเราก็มีศีลห้า เป็นเครื่องรับประกันความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เพราะไว้วางใจกันได้ไม่ต้องระแวงกัน มันก็ มีความสุขแล้วไม่ต้องคิดมากไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวาย นั้น ศีลธรรมสร้างบรรยากาศ ที่เอื้อต่อความเจริญในธรรมโดยเฉพาะในการระงับความรู้สึกที่เป็นเนื้อร้ายมันเป็นมะเร็งอยู่ในใจคือความรู้สึกเดือดร้อนใจ ในสิ่งที่ได้ทำคำที่ได้พูดมาแล้ว ก็รู้สึกตัวเองมีความผิดเป็นสิ่งที่ ทำลายจิตใจ ก็ป้องกัน ด้วยการ ด้วยความสมัครใจที่จะอยู่ภายในกรอบของศีล แล้วการบริหารกายวาจาให้อยู่ภายในกรอบที่เราได้รับมาด้วยความสมัครใจ ทั้งศีลธรรมทางพุทธศาสนา